สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้หนูแดงกับพาพี่พาน้องมายามกุ้งคือเก่าค่ะ บ่าวเหม่งกำลังลงค่ะ ติดบ่
อยู่
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
บ่าวเหม่งว่าติดอยู่จ้า ค่อยๆเด้อ
โอ้ยมีนมีนมีน
อืม หลังแหลกแห่งมันค่ะ หลังที่สองค่ะ มันบ่จ้ะ
เอาเลย โอ้ขึ้นบ่ได้ สั้นโพด เอาติดละ <laughs> ขึ้นบ่ได้สั้นโพด
จ้า อืม แล้วตัวนี้ได้หลายค่ะพี่น้องค่ะหลังที่สองเนาะ ได้เยอะ
ช่วงเทิงช่วงนั้นบ่ค่อยเข้าดอก เพราะว่างูมันหลาย
แม่น หลังที่สามค่ะพี่เม้งลงไปเอาแล้วค่ะ หลังที่สามมาลุ้นด้วยกันค่ะว่าสิมานบ่เนาะ เช้านี้นะคะบรรยากาศ เช้าเช้าบรรยากาศดีค่ะโอ้เขาดีอยู่ ขาวเต็มเลย เออ ขาวกรุกเลย
เอาดีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ของแท้ของแท้
เอาเต็มเลยค่ะ อืม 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 ป๊าดบาทเดียว สุดยอดจ้า นี่ปะ อืมนานอยู่จ้ะ
ไม่เท่าไหร่ยังไม่
มีกระปู
มีปูด้วย
อืมหมานอยู่จ้ะ
เนี่ย
กำลังเขาตัวเนาะกุ้ง เห็นเกาะอยู่เทิงๆก็มี
อืม
อืม
เอาเลย
โอ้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 ระวังเฮ้ย
มันสั้นหมด
อืมนี่มันหมด สิเฮ้ย อ
อืมอืมื
ม
อืม
สุดยอดจ้าว้าว
ดูดู
อืม เบิ่งนะจ้าเป็นก่อนเลย เออ
ปลาซิว เนาะ
อืมผสม
หอยเลย
มา เขาไปกินที่นอนนี่
เนียน
เขาไปกินกุ้งค่ะทั้งปูทั้งหอยเลย
ก็ถือว่าได้อยู่
แม่น
กินบ่หมดกินบ่หมด
น้ำจ้า อืม
ตั้งที่แปดนะ
แม่นจ้ะ
เอามา
มาหารหมดเลย
อืม เห็นบ่ ไป
งูอีกอะ
โลกลัว
อืม อะไรอยู่
สุดท้าย
บ่ถ่ายเด้
ไหน
นู่นอันนั้น
ฮะ
ตรงกอไผ่นะ
นับผิดนะ
เออ เอาเดี๋ยวไปเอาตัวนั้นขึ้นมาก่อนไหม
ไหน
มันเด้
ไปอีกแล้ว
งู ตายแล้ว
อื้อหือ
อือหือ
เดี๋ยว
บึงนะจ๊ะเออ คักคักคัก
ไปขัดเหยียกอีกได้เนี่ย ปลาซิวเยอะ
อือหือมื้อนี้ค่ะ ผลงานแบบ อื้อหือสุดยอดจ้ะพี่น้อง ต้องไปเก็บ
ขัดเหยียก
ปลาซิวออกอีกเนาะค่ะ เพราะมันมีปลาซิวค่ะ แยกปลาซิว แยกออกค่ะ มาเดี๋ยวมาหมิงเทหลังสุดท้ายค่ะ ว้าว สุดยอดจ้า
มาอยู่นี่นะ เอารถก่อน นี่ยากที่ไหนวะ
จ้าพี่น้องคะความมันความปังของหนูแดงมือนี้ค่ะ น่าสิประมาณโลน้อยๆเนาะ มือนี้จ้าพี่น้องคะกุ้ง อู้สุดยอดแห้งด้วยกันนี่ เป็นส่วนๆเลย ป๊าด นี่ล่ะค่ะกุ้งงามๆค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้กันเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปหนูแดงกับบาวเม้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกไลค์ค่ะขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ